สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพามาชมบรรยากาศโรงทาน ตำบลอะไรเนาะนี่ ตำบลอะไร
อะ
ตำบลอะไรนะ
โอ้โหก่อนจะมาเนี่ยทำไมไม่ถาม
ไม่รู้แล้วรู้แล้วแต่ลืม
บนตรมไทย
ตอนตรงไพรหรือวัดไพรตรม <laughs> จำกลับไปกลับมาเนาะ โรงทานนะเพื่อน ชมบรรยากาศโรงทานเนาะคนเยอะมากเลย คนเยอะอันนี้เป็นโรงทานขนม ขนมจีนนะเพื่อนขนมจีนนี่ โอ้ขนมจีน มีมะม่วงอีก ไม่ใช่มะม่วง มะม่วงเลยเนาะใช่ใช่ ขนมจีนเนาะ ขนมจีนน้ำยากะทิเนาะเพื่อน โอ้โรงทานเยอะมากเลยเพื่อน คนเยอะเนาะ โอ้โห คนเข้าแถวเยอะมากรับโรงรอรับอาหารจากโรงทานนี่ โอ้รอบเลยโรงทานมีรอบเลยเพื่อน งานใหญ่มากตรงนี้ ตำบลตรมไพรเนาะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน โรงทานน้ำดื่มโรงทานขนมจีนโรงทาน หลายอย่าง เอาน้ำก่อน <laughs> นี่เป็นโรงทานน้ำลำไยกับน้ำส้มหรือเปล่า
นั่งต่อแถวตั้งต่อแถวลูกแล้ว
อ๋อ
กินได้เองไม่ต้องแถว
อ๋อเข้าแถวด้วยลืมไป <laughs> ต้องขอเข้าแถวเมื่อกี้ยังไม่มีคนเลย <laughs> ตอนนี้คนเยอะ อ๋อ เป็นโรงทานน้ำดื่มเพื่อน น้ำลำไย อันนี้มีน้ำอะไรบ้างครับ น้ำลำไย มีน้ำลำไยกับน้ำอะไรครับนี่ หมดแล้วโอ้โหมาไม่ทัน มาไม่ทันไม่ได้กินเลย ไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไปอีกฝั่งนู้นมีอีกเนาะ ก็เป็นโรงทานน้ำดื่มเพื่อน ไม่ทันแล้วหมดแล้ว คนสุดท้ายจะได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ คนเยอะเนาะเพื่อนไม่ทันเนาะ ฝั่งนู้นมีไหมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้หมดแล้วน้ำ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น อันนี้โรงทานเหมือนกันเนาะ อืม น้ำเป็นเครื่องดื่ม เป็นชาเย็นนมเย็น
แกอ้อยเนี่ยมวย <laughs>
อันนี้เอาไปถวายพระก่อน นี่ต้องเอาไปถวายพระก่อน คนเข้าแถวรอแล้วยังไม่แจกเนาะ ยังไม่แจกเพื่อนคนเข้าแถวรอแล้วคนมารอแล้วตอนนี้ ฝั่งนู้นหมดแล้วเหลือฝั่งนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้เยอะ คนเยอะเพื่อน โรงทานเยอะแต่คนก็เยอะเหมือนกันเนาะอันนี้อะไรเนาะเข้าแถวยาวจัง อันนี้เป็นโรงทานอะไรเนาะเข้าแถวยาวมากเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆโอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แถวยาวมากเลย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บบ่ อ๋อโรงทานก๋วยจั๊บ โรงทานก๋วยเตี๋ยว อ๋อ อันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานก๋วยเตี๋ยว เข้าแถวต่อแถวยาวนิดหนึ่งเนาะ คนสุดท้ายได้หรือเปล่าได้คอยดู <laughs> ยืนทานแบบนี้เลยเนาะง่ายๆ อันนั้นแจกเล็กอย่างฝั่งนู้น หมดแล้ว อ๋อ หมดแล้ว มีแต่หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วไม่ทันแล้ว น้องไม่ทันแล้วหมดแล้ว คนเยอะเพื่อนไม่ทันแล้วหมดแล้ว โรงทานก๋วยเตี๋ยว เกือบหมดแล้วยังโรงทานก๋วยเตี๋ยว คนละถ้วยเนาะถ้วยเล็กๆเนาะ เพราะว่าคนเยอะ โอ้ เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะ
ตีแต่แต่เจ้า
ฝั่งนี้เป็นโรงทานอะไรเนาะนี่ โอ้คนมุงกันเยอะมากเลย ลอดช่องอ๋อโรงทานลอดช่องเพื่อน เป็นโรงทานลอดช่องเนาะ คนมามุงกันเยอะมากเลยฝั่งนี้ ตักไม่ทันแล้ว <laughs> เป็นโรงทานลอดช่องตรงนี้คนมุงเยอะคนมุงเยอะเลย เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งนู้น
เอาลงดูกันนะ เอาน้ำ
อันนี้ก๋วยจั๊บเหรอ
อัดวันเลยบางตะโกต่อ
เป็นก๋วยจั๊บ
อย่ามายืนสวยๆเร็วนะนักร้องรออยู่นักร้องน้องรักน้องรักนักร้อง
โรงทานส้มตำ